And there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our
โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ MR_ BANAK กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเล่นมินิเกมผมไม่ได้พาเล่นดิผมจะเล่นมินิเกม sky wars นะครับ หลังจากที่วอร์มมาตอนคลิปแรกเนาะคลิปนี้ผมอาจจะกากหน่อยนะครับ บางครั้งก็ไม่ชนะเลยอะ่ะ แล้วก็ถ้าภายในเดือนกรกฎานี้กด Subscribe ถึง สองพัน sub ผมจะแจก id แท้ minecraft จำนวน ห้า รางวัลครับจำนวน ห้า รางวัลไม่ใช่น้อยๆนะเอ้ยไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็เล่นได้ทุกเซิร์ฟแบบ Hypixel เซิร์ฟเอ่ออาก้าไซอิ๋วอู้เล่นได้หมดครับ เล่นกับคนดังก็ได้ กิจกรรมง่ายๆครับ ใครร่วมกิจกรรมน้อยก็คนนั้นจะมีสิทธิ์เยอะกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าแจกกันแจกแบบ แจกแน่นอนครับ เดือนหน้าประกาศผลครับ ผมจะทำโปรแกรมสุ่มในอินเทอร์เน็ตเนาะ โปรแกรมสุ่มคอมเมนต์ครับ ผมจะทำคลิปแยกมาอยู่เนาะว่าอะไรนะคอมเมนต์ใครแบบทำแบบ เออ ให้บอกรักผมหรือว่าอะไรก็ได้ครับ ที่ว่าติดตามช่องผมมานานขนาดไหนแต่ผมจะลองอ่านดูอ่านอ่านดูครับ ใครอะไรนะพิมพ์ได้ประทับใจผมมากที่สุด คนนั้นก็จะได้ไปครับ แต่อย่าฝัดนะครับ ถ้าฝัดหมดสิทธิ์ครับ ฝัดแบบเกินสองคอมเมนต์หมดสิทธิ์ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องได้ทยอยหาอีกเนาะ มันจะมีสิทธิ์เยอะกว่าเพื่อนอะถ้าเผื่อฝัดแบบเยอะๆครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปชมผมเล่น sky wars ได้เลยนะครับผม ไปชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อยู่ใน sky wars แบบแรกกันนะครับผม อันนี้ผมจะจัดในการเล่นนะ ถ้าได้นะ โอ้ power หนึ่งอีกแล้ว ผมจะจัดในการเล่นนะครับ ไม่โดนอีก โอ้ปรับปรับโอเค อีกกล่อง อีกกล่องอยู่ไหนเอ่ย บอกนะว่าอยู่ด้านล่างน่าไงจริงๆด้วยครับ โอเค เคยเล่นมาก่อนแล้วครับ ผมก็บอมบอมมาตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้ผมหยุดสอบนะครับ ไม่ โอ้ย มันหนีอ่ะ หนีทำ โอ้ยาสเต็งนี่เอง ไม่ได้แอมเลยหรอกอ่าปิดดิครับ รออะไรครับ ปิดดิครับ รออะไรครับ เออขังมันครับ ยิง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  ยิงธนูใส่มันครับ นี่ครับ วิธีการทรมานเนาะ ทรมาน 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 <laughs> ไม่มี pickaxe ด้วยนะนั่นนั่นน่ะ ออกก็ออกไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบังมันอีก แน่ ออกไม่ได้แน่มึง มี pickaxe ว่ะหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงขุดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลองก่อน โอ้โหเฮ้ย พอได้อยู่พอได้อยู่ Good morning อยู่ครับ ผมก็ได้เปลี่ยน skin ใหม่นะครับ ถ้าเบื่อ skin ผมมันซ้ำกับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ channel ดังๆก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ไอ้สัสไอ้สัสไอ้ไอ้ไอ้สัสไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ตายก็บุญแล้ว แต่ถ้าไม่ตายซ้ำสามก็บุญเข้าไปใหญ่ ออกได้ยังหวะ อย่าบอกนะว่าออกจากเกม เดี๋ยวตัวนี้แปลกๆว่ะ ตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าแปลกแปลก แปลกเหรอทำไมวิ่งเร็ว เอ้ย no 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 โอ้ย เออไปชม Skywars ผมเล่นกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ผมเล่นครั้งสุดท้ายนะ เล่นแค่สองเกมครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมเล่นอีกสองเกมนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกกดไลค์ถึงห้า ห้าไลค์ผมก็จะทำการมา อะไรนะ เล่นต่ออย่างรวดเร็วครับ แต่ถ้าเผื่อยังไม่กดไลค์ผมก็สอบเสร็จครับ ถึงจะได้มา เออ มาเล่นครับ <laughs> ก็ประมาณสามเอ้ยหนึ่งสัปดาห์เนาะ ถ้าไม่กดไลค์เยอะให้ครบอะครับ ก็จะได้ดูคลิปก็อีกหนึ่งสัปดาห์ครับ กดไลค์คลิปไหนก็ได้ครับ ให้ครบห้าไลค์ผมก็มีกำลังใจทำแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีแต่กำลังใจอ่านหนังสือครับ อุ้ย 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 เดี๋ยวคนนี้แปลกๆมาเด้มาเด้ล่วงสองไปเด้โลภ โลภมากก็แพ้ไป อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย ยังไม่ล่วงอีก ยังไม่ล่วงอีก ยังไม่ล่วง ไม่ล่วงอีก อุ้ย ผมนี่แหละจะตาย โอ้ อ้าว เออ ปิงผมแหลกขนาดนี้เลยเหรอ แค่ไปชมกันต่อไป เออ ได้บอกว่าผมจะเล่นสุดท้าย เออ อันนี้แถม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  เดี๋ยวเกลียนแถมครับ เดี๋ยวเกลียนแถมครับ อ่าแน่ เกลียนแถมด้วย มา เอาบล็อก ไม่ ไม่ต้องเอาบล็อกมาเลย แค่นั้นก็ได้แล้วครับ มันจะมาหาผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหมครับ มันจะมาหาผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า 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 โอ้ยมือโคตรแน่นเลยโด มา ยาสปีดครับ ถ้าแท็กจะแผงนี้ลายตายอีกก็บอกได้ อู้ no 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 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม แพ้สามตาติดเลยอะไรวะ
I won't let you down. I won't let you down. Will be singing, girl, put your love on me. I feel All around, I feel it all around. We'll be singing. We'll be singing.